ต่ายน้อยหรรษาตอนที่สิบสอง จะคนนี้นี่แหละ เออฮะไอ้เจ้าเขียมนอนละ แดง นอนเฮ้ๆได้เวลา แค้นมานานมากมาเลยมาเลย อ่าเพื่อนเพื่อนเราจะมาลงตีมัน นะ ประตูก็แค่ก็คุยเลย นี่นะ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 นี่หมุนตัวนี่นะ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 เออหายไปไหนเนี่ย ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างบน เฮ้ยมึงทำอะไรกู มึงแตกแน่ เฮ้ยแก มาแน่เลยเฮ้ยยิง อ่ะเออพับเป็นกระดาษเวสีเลยยิงไปยิงไปเลย รับกระสุนได้เว้ยเฮ้ยปืนโคตรกากเอาไปจับไปกินไปกิน ปุ้งปุ้ง เฮ้ยรถถังรถถังมานี่รถถังมานี่ เฮ้ยแกจริงมัน ตูม ตูมหมุนติ้วติ้วเลย แกไป มาดิเลยพับเป็นกระดาษเบสีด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 ี เรียบร้อยออกไปให้หมดฮ่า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  อืมฮะ เมื่อกี้ฉันน่าจะฝันเฮ้ยผู้คุมหายฉันฝันเฉยๆมั้ง